สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของนักร้องชื่อดังในอดีตอย่างสมโภชน์ดวงสมพงษ์เจ้าของเสียงเพลงกลอนลำดังเมียป๋าเพราะซาอุรอรักที่อู่รถ ที่เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุที่ยังคงเป็นปริศนาคาใจมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ สำหรับสมโภชน์ดวงสมพงษ์มีชื่อจริงว่าสมโภชน์สาทัน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เกิดที่บ้านหัวนา ตำบลจระเข้ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น พ่อชื่อนายซุย แม่ชื่อนางเคียบสาทัน สมโภชน์เป็นลูกคนที่ห้าในบรรดาลูกทั้งหมด แปด คน แล้วก็เรียนจบชั้นมศสาม จากโรงเรียนหนองเรือวิทยา สมโภชน์ดวงสมพงษ์เป็นคนที่ร้องเพลงได้ดี แล้วก็ชื่นชอบการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับผ่านเวทีการประกวดร้องเพลงมานับครั้งไม่ถ้วน พอโตเป็นหนุ่มก็ได้ก้าวเข้าสู่วงการเพลง จากการชักชวนของคุณจเด็ดแดนอุดร นักจัดรายการวิทยุชื่อดังในจังหวัดขอนแก่น ซึ่งคุณจเด็ดก็ได้นำสมโภชน์ไปฝากไว้กับวงดนตรีสรเพชรพินโยกับน้องนุชดวงชีวัน ที่กำลังโด่งดังจากเพลง หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ อยู่มาได้สักระยะหนึ่งก็ได้บันทึกเสียงครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ภายใต้สังกัดบริษัทอโซนาโปรโมชั่นจำกัด ผลงานชุดแรกก็คือชุด เมียป๋าเพราะซาอุ จากผลงานการแต่งของสรเพชรพินโย เพลงนี้โด่งดังเป็นอย่างมาก ซึ่งทางด้านอาจารย์สรเพชรพินโยก็ได้แต่งเพลงน้ำตาเมียซาอุให้กับพิมพาพรสิริร้องแก้ ซึ่งก็ส่งผลให้พิมพาพรสิรินั้นโด่งดังเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นสมโภชน์ดวงสมพงษ์ก็ได้ออกผลงานเพลงตามมาอีกหลายชุด เช่นเพลงรอรักที่อู่รถ เต้ยรถอีแตน ซึ่งก็แต่งโดยสรเพชรพินโย และก็เพลงเสน่ห์ไม้สาว ซึ่งแต่งโดยศักดิ์ลานไซทำให้สมโภชน์ดวงสมพงษ์โด่งดังเป็นอย่างมาก สมโภชน์ดวงสมพงษ์ถือได้ว่าเป็นหมอลำคนแรกที่ได้ไปออกรายการเจ็ดสีคอนเสิร์ตที่หลังหมอชิดเก่า แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก หลังจากที่ประสบความสำเร็จ สมโภชน์ดวงสมพงษ์ก็ได้ตั้งวงดนตรี สมโภชน์ดวงสมพงษ์ออกมาแสดงทั่วประเทศ จากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในสังกัดอโซนาโปรโมชั่น สมโภชน์ดวงสมพงษ์ก็ได้ออกอัลบั้มเพลงทั้งหมด เจ็ด ชุดด้วยกัน ชุดที่หนึ่งก็คือเมียป๋าเพราะซาอุ ชุดที่สอง รอรักที่อู่รถ ชุดที่สาม ฝากเสียงแทนใจ ชุดที่สี่ คอยได้หรือเปล่าชุดที่ห้า มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ชุดที่หก สันลั่นลาพาม่วน ชุดที่เจ็ด ปาราดินได้นะครับ หลังจากนั้นชื่อเสียงของสมโภชน์ดวงสมพงษ์ก็เริ่มเงียบหายไป ทางด้านสมโภชน์ดวงสมพงษ์จึงได้ตัดสินใจยุบวงดนตรี เนื่องจากว่าไม่มีผลงานเพลงใหม่ๆออกมาเลย เพราะว่าในตอนนั้นบริษัทต้นสังกัดก็ได้เลิกกิจการ แล้วก็ไปทำธุรกิจอื่นแทนนะครับ หลังจากนั้นสมโภชน์ดวงสมพงษ์ก็ได้ไปร้องเพลงตามห้องอาหารหลังจากนั้นก็ได้ไปทำงานที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์และเยอรมนีประมาณ ห้า ปี พอกลับมาเมืองไทยก็ได้บันทึกเสียงเพลงกับค่ายเพลงใหม่ในสังกัดบริษัท เอ็ม ดี Tape ส่วนมากก็จะนำเพลงเก่าๆที่เคยร้องไว้ในตอนที่โด่งดังมาบันทึกซ้ำใหม่อีกครั้งหนึ่งและเพลงอัลบั้มชุดสุดท้ายก็คือชุดผู้ฮักบ่ได้หวังผู้สั่งบ่ได้เมียนดูเพลงนี้ก็อยู่ในช่วงของการโปรโมทอยู่นะครับส่วนสมโภชน์ดวงสมพงษ์นั้นก็ยังคงร้องเพลงตามห้องอาหารเหมือนเดิมจนกระทั่งเมื่อคืนวันที่ สิบห้า มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สมโภชน์ดวงสมพงษ์หลังจากที่ร้องเพลงที่ห้องอาหารอีสานบ้านนาลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีเสร็จนะครับตามปกติทุกคืนสมโภชน์ร้องเพลงเสร็จก่อนที่จะกลับบ้านก็ดูทีวีสักพักหนึ่งแต่ในคืนนั้นเป็นถ่ายทอดสดฟุตบอลยูโรพอดูฟุตบอลจบมันก็ดึกไม่มีรถแท็กซี่ไม่มีมอเตอร์ไซค์สมโภชน์ดวงสมพงษ์ก็ตัดสินใจเดินเท้ากลับห้องพักในขณะที่กำลังเดินอยู่ข้างถนนนั้นจู่ๆก็ได้มีรถคันหนึ่งไม่ทราบยี่ห้อได้พุ่งเข้ามาชนสมโภชน์ดวงสมพงษ์อย่างแรงจนเขาได้เสียชีวิตคาที่พอรุ่งเช้าของอีกวันหนึ่งคนถึงพบศพแต่สภาพศพของสมโภชน์ดวงสมพงษ์เหมือนกับว่าโดนเอามาทิ้งไว้ข้างทางซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถที่จะจับคนร้ายได้เพราะว่าในสมัยนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดจึงทำให้เจ้าหน้าที่สรุปสำนวนการเสียชีวิตของสมโภชน์ดวงสมพงษ์เป็นอุบัติเหตุปิดตำนานชีวิตของอดีตดาวดังแห่งวงการหมอลำไปในวัย ห้าสิบเอ็ด ปีแบบมีปริศนาที่มีคำถามค้างคาใจของแฟนเพลงและญาติๆนะครับทางด้านชีวิตครอบครัวนั้นสมโภชน์ดวงสมพงษ์ได้สมรสกับนางทัศนีสาทันต่อมาก็ได้หย่าขาดกันทั้งคู่มีลูกด้วยกันสองคนนะครับนี่คือเรื่องราวของสมโภชน์ดวงสมพงษ์นักร้องชื่อดังที่เสียชีวิตแบบปริศนานะครับหาคำตอบไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ถ้าหากว่ามีตรงไหนผิดพลาดอย่างไรก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ